น้าค่อมต้องกลับมาเป็นปกติค่ะน้าค่อมใช้เครื่องพยุงปอดหายใจเองไม่ได้นอนนิ่งไม่รู้เรื่องสำหรับน้าค่อมต้องใช้เครื่องพยุงปอดกันแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่ารอบนี้อาการหนักใช้ได้เลยแล้วค่ะสำหรับอาการเชื้อโควิดของวันที่ 24 เดือนเมษายน 2564 มีผู้ติดเชื้อทะลุไปถึง 2,800 คนกันแล้วสำหรับประชาชนคนไทยติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันดาราในวงการบ้านเราเองก็ติดเชื้อไม่เว้นแต่ละวันเช่นกันล่ะค่ะและที่หลายคนห่วงก็คือตลกดังอย่างน้าค่อมที่ตอนนี้เนี่ยอาการทรุดค่ะมีสภาวะไตวายที่หลายคนคอยส่งกำลังใจให้จากกรณีที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังเผยในรายการหนึ่งอัปเดตอาการน้าค่อมแทนลูกสาวว่าอาการตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักต้องใส่เครื่องช่วยหายใจที่ปากเพราะว่ามีอาการปอดอักเสบหนักและก็รวมถึงไตวายจึงอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้าค่อมตามเสนอข่าวไปนั้นจากนั้นในช่วงเย็นของวันนี้ไอซ์ ณภัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อมและแบงค์อธิกิจสามีออกมาเผยอาการของคุณพ่อเพิ่มเติมประมาณว่าอาการของคุณพ่อตอนนี้อาการแย่ลงซึ่งอาการไตวายเกิดจากเชื้อโควิดลงที่บริเวณปอดที่ได้เชื่อมโยงกับไตทำให้ไตรับมือกับเชื้อโรคไม่ไหวและฟอกไตวันละ 2-3 ครั้งล่าสุดเพจบันเทิงมีโอกาสพูดคุยกับลูกสาวน้าค่อมรวมถึงอาการล่าสุดค่ะโดย 23 เมษายนที่ผ่านมานี้ทางด้านของลูกสาวน้าค่อมก็ออกมาอัปเดตนะคะว่าอาการดีขึ้นในระดับหนึ่งจะต้องเฝ้าระวังโดยตอนนี้ไอซ์ลูกสาวน้าค่อมกับแบงก์ก็ยังคงต้องกักตัวรอดูอาการโดยประมาณก่อนค่ะแล้วก็จะมีการตรวจในครั้งที่ 3 เพื่อความมั่นใจของคนรอบข้างและคนรอบตัวยังไงทางทีมงานก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้กับน้าค่อมด้วยค่ะ